ศิระรัศกุล
ถ้าโชคดีนี่รางวัลพิเศษประจำสัปดาห์ครับรออยู่แล้วนะครับคู่มวยคู่เดือดนะครับรับไปเลยครับคนละ ห้าพัน บาทครับจากยาบำรุงร่างกายเกรกคูครับนอกจากนี้เกรกคูยังมอบผลิตภัณฑ์ให้กับนักมวยคู่ที่สามของรายการด้วยครับแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินนะครับมอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยลูกเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางมอบ สามหมื่น บาทและก็สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้บาดเจ็บแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับขอขอบคุณในห้างวินัยวีรพุชงนะครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาครับ
ติดตามครับ คู่มวยชิงแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีมวยราชดำเนินครับ ซึ่งเข็มขัดเส้นนี้เส้นนี้เคยเป็นของเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามครับที่สละไปเพราะว่าทำน้ำหนักไม่ได้ครับ แชมป์ก็เลยว่างลงครับ ทำให้คู่นี้ต้องมาชิงแชมป์ว่างกันนะครับ ไปที่แล้วแฟนมวยน่าจะจำกันได้ครับชกที่นี่แหละครับอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ของเรานี่แหละต่อยกันสนุกมากครับ เป็นสิงห์ดำยุทธสุราชที่แซงชนะไปในช่วงท้ายๆครับ ก็มาเจอกันอีกรอบนี้เชื่อว่าสนุกเหมือนเดิมครับ
คุณผู้ชมครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมครับศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยโดยการสนับสนุนของการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ไปดูมวยดีๆกันครับผลงานของโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรครับที่ลานกิจกรรมสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ร่วมกับงานการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลกโมโตจีพี สองพันยี่สิบสอง สุดยอดคู่มวยแห่งแผ่นดินครับ ไปดูกุหลาบดำสจเปียกอุทัยเจอกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะแรมโบ้เล็กต่อโยธาเจอกับก้องไกลแอนนี่มวยไทยเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิเจอกับศิวกรเกียรติเจริญชัยต้มยำกุ้ง พบกับทางด้านของชัยล่าพรหลักบุญครับแล้วก็เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยใส่กับเด่นสิทธินายกทวีปพงศ์สุดหล่อสจโต้งปราจีนเจอกับทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์แล้วก็ภูมิใจไทยสสปกรณ์เจอกับเพชรสังวานสสมานกาเมน
มาดูกันต่อครับบนเวทีครับ แล้วก็อาจจะใจเย็นกันนิดนึงครับคู่นี้ครับเพราะว่า มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับ อาจจะดูเก่งๆกันหน่อยครับซ้ายมาครับทางด้านเพชรพนมครับจังหวะจะต่อยคืนครับเฉียวไปนิดเดียวครับทางด้านสิงห์ดำ
รูปร่างดีเหลือเกินครับเพชรพนม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับตามประวัติที่กรอกมาครับ สิงห์ดำก็ไม่ได้เตี้ยนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ครับแข้งซ้ายสาดไปครับ ก็ละเอียดทั้งคู่แหละครับวันนี้ครับ ซ้อมมาดีทำการบ้านมาดีครับ แหมหวังจะคว้า แชมป์เส้นนี้กลับค่ายครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมา
ต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับที่ลานกิจกรรมสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยครับเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมนะครับเสาร์หน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับไปดูกุหลาบดำสดกับยอดเหล็กเพชรพร้อมมวยดังเต็มรายการครับ บนเวที
มาครับล็อกวงในทันทีครับ อ่าครับแยกออกมาก่อนครับ สูงกว่านะครับทางด้านเพชรพนมครับเตะขวาครับโอ้นี่ครับหมัดเน้นไปที่ลำตัวครับทางด้านสิงห์ดำ
เน้นหมัดครับ ส่วนเพชรพนมก็มีนอกมีในครับแม่แต่ต้องระวังศอกของสิงห์ดำเลยครับระยะประชิดเนี่ยครับฟันได้น่ากลัวเหมือนกันครับ ถีบนำเข้าไปครับเพชรพนมโอ้วันนี้มามั่นใจขยับเดินตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ อ่ะวงในคล้องแล้วตีครับสิงห์ดำ เขาอาชีพเหมือนกันครับ
ใครจะคว้าแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ราชดำเนินเป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองครับแล้วก็จะเป็นแชมป์แรกในชีวิตของตัวเองด้วยนะครับ ไม่นับแชมป์ที่มาจากภาคใต้ครับของสิงห์ดำที่เคยได้มาแล้วครับ
หาครับแยกครับ ขยับเดินเข้าไปครับเตะซ้ายครับเพชรพนม สิงห์ดำครับต่อยลำตัวคืนมาแล้วพยายามที่จะชิงจังหวะเขาได้เปรียบครับไล่แขนครับแต่เป็นนั้นเพชรพนมที่เด้งตีก่อนครับ ตีซ้ายคืนไปครับวันนี้กองเชียร์มาเพียบทั้งคู่ครับตีซ้ายครับเตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายทีบออกไปก่อนสิงห์ดำ
อืม ดูฮะเตะซ้ายครับอ่ะเจอหมัดครับ โอ้แต่โต้คืนทันควันเลยครับ กดแขนไล่แขนครับใช้กำลังแขนกันเยอะมากเลยครับ มวยเข่าครับ พยายามจะงัดศอก
ศอกซ้ายครับเตะซ้ายมาครับสิงห์ดำครับ สอดในครับงัดศอกขวาครับคล้องได้ตีเข่าซ้าย อืมจังหวะนี้ไม่ถนัดไม่ถนัดกรรมการชัยยุทธแยกออกมาครับเป็นเพชรพนมฝ่ายเกิดเกมแต่ว่าสิงห์ดำก็ไม่ถอยแล้วครับเตะซ้ายครับสิงห์ดำครับแข้งขวามาครับต่อยซ้ายลำตัวครับแม่วันนี้เล่นงานลำตัวของเพชรพนมได้หลายปักแล้วนะครับกำปั้น
วงในครับล็อกเด้งตีซ้ายครับเสียบซ้ายขึ้นมาเหมือนกันครับ โอ้อาวุธยังทันกันอยู่ครับ แต่อย่างที่พี่ป๋องเรียนไปเมื่อสักครู่ครับเน้นครับเน้นที่ลำตัวครับฉะนั้นสิงห์ดำเพชรพนมเตะซ้ายครับ แต่วันนี้ไม่กลัวครับ เดินขยับเข้ามาครับเจอหมัดตัดลำตัวอีกแล้วครับล็อกวงในรวบไว้ก่อนครับทางด้านสิงห์ดำ
อ่านี่แค่ยกสองเท่านั้นเองนะครับแฟนมวยครับ แต่ว่าทั้งคู่นี่ถือว่าออกอาวุธกันเยอะเลยครับ ไม่ประหยัดครับ ค่อยๆขยับหาจังหวะครับ วันนี้มาแปลกครับเพชรพนมเน้นวงในครับ อ่าส่วนสิงห์ดำก็ล็อกเอาไว้ก่อนครับ
เดินต่อครับเพชรพนมครับ สิงห์ดำก็พลิ้วครับ ออกซ้ายมือโอโดนแข้งซ้ายครับโต้คืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับสิงห์ดำ หมดยก
ส่วนจากภาคใต้ก็น้ำเงินครับ ติดตามครับยกที่สามครับลุยกันต่อ
มาครับเดินเข้ามาครับเพชรพนมครับแม่วันนี้นี่เปิดเกมเดินครับ สิงห์ดำตั้งรับดึงหลบสวยและแข้งซ้ายครับแม่เตะซ้ายแต่ละทีนี่เสียงเฮนี่ดังลั่นครับ ขยับเข้ามาเพชรพนมเตะซ้ายเอาทำได้ดีเหมือนกันครับล็อกวงในครับ ขึ้นคอคีบได้ไหมครับขึ้นได้ไหมครับเอาครับตีซ้ายแต่หมุนตีคืนครับสิงห์ดำ
โอ้ยเน้นที่เข่าเลยครับเพชรพนมครับ อ่ะแข้งซ้ายสาดนำไปก่อนครับมีอาวุธนำครับ ซ้ายของสิงห์ดำครับเอาเกี่ยวเกี่ยวไม่ลงเอาซ้ายดอกนี้ครับโอ้โหเตะยัดมุมไปเลยครับ แต่สิงห์ดำก็มีโต้ครับดอกสุดท้ายขวางแทงครับ
ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับ เกมยังไม่ห่างครับ เกมยังเบียดอยู่ครับเดินเข้าหาครับเตะซ้ายสวยเลยนะครับสิงห์ดำแข้งนี้เจอเข่าซ้ายคืนจากเพชรพนมครับเข่าซ้ายของเพชรพนมครับ ตีซ้ายอีกทีหนึ่งครับมาแล้วไปโหนโหนไม่ได้ครับเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนไม่ได้ครับกับเชือกครับ
เดินต่อครับแข้งขวาสกัดไว้โอ้โหนี่เตะขวาดีครับต่อยหมัดคล่อมไปทั้งคู่ครับล็อกได้หมุนหาเหลี่ยมครับตีขวาครับเพชรพนม สิงห์ดำรวบแล้วตีคืนครับอืมนี่ครับเกมครับคนละอย่างครับยุทธวิธีการชกคนละแบบ
ตื่นเต้นเลยครับทุกวินาทีครับ ช็อตต่อช็อตเลยครับคู่นี้ครับใครจะคว้าแชมป์ครับเอามาจังหวะนี้ไม่หันหลังครับโอ้เสียจังหวะไปครับเพชรพนม นะเดินต่อครับลุยต่อแค่กลางยกสามเท่านั้นเองครับเตะซ้ายมาครับสิงห์ดำเกี่ยวแล้วตัดล่างหวดแข้งอีกทีนึงครับแหมไม่เต็มเท่าไหร่
อืมแทงขวาครับ เพชรพนมครับแล้วก็ขยมขยมครับสิงห์ดำก็รวบเอวเอาไว้ กรรมการชัยยุทธแยกออกมาครับเพชรพนมเดินต่อครับเตะซ้ายครับสิงห์ดำครับมาโดนแข้งซ้ายของเพชรพนม ถีบขวาครับเพชรพนมครับ ขยับเข้าไป ออกอะไรก่อนครับใครมาก่อนครับตัดล่างหมัดซ้ายไม่ถึง แม่วันนี้นี่รอจังหวะสองเลยนะครับสิงห์ดำครับ เข่ามาขึ้นเข่าครับ งัดศอกครับ เจอเข่าขวาครับ เอาละครับขึ้นคอได้ขึ้นคอแม่โดนเข่าขวาของเพชรพนม
โอ้ ดุเดือดเหลือเกินครับ ขยับเดินครับซ้ายครับสกัดไว้ก่อนครับสิงห์ดำซ้ายคืนมาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วต่อยหมัดไม่โดนก็โอ้โหแข้งซ้ายครับแม่ขึ้นก้านคอครับแม่มีเมาเลยครับทางด้านสิงห์ดำ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ แข้งนี้ครับได้เรื่องเลยครับเอาละครับขยับต้อนเข้ามุมครับเพชรพนมมีช็อตตามน้ำหรือเปล่าครับเอาต่อยหมัดครับ รวบไปก่อนครับสิงห์ดำโอ้โหขอให้ผ่านช็อตนี้ไปก่อนแล้วกัน
อือหือดึงหลบไม่พ้นนะครับสิงห์ดำครับ เอาละครับเพชรพนมขยับเข้าไปครับแต่ฟื้นเร็วนะครับร่างกายดีครับสิงห์ดำครับ เตะหลุดโอ้ยโดนแข้งซ้ายของเพชรพนมซ้ายไปอีกทีนึงครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วอัดด้วยซ้ายครับโอ้โหวันนี้เดินมวยสวยเลยครับทางด้านของเพชรพนมครับเดินด้วยความมั่นอกมั่นใจครับหมดยกครับพักก่อนยังไม่มีอะไรแน่นอน กลับมาดูช็อตสวยๆนะครับเตะหลุดครับโดนซ้ายของสิงห์ดำครับ ซ้ายสิงห์ดำครับ เกี่ยวได้โอ้ยอัดเข้าคามุมน้ำเงิน จังหวะฮุกขวากับเตะขวาหน้าครับ แข้งซ้ายนะครับแต่หมัดซ้ายไม่ถึงนะครับแข้งอัดถึงก่อนแข้งซ้าย เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ขวาง จังหวะตีเข่าขวาของสิงห์ดำครับ ยัดซ้ายคืนครับลูกนี้ฮะโอ้ย แม่ โดนบริเวณกกหูนะครับ ดึงหลบ แข้งซ้ายครับแม่เต็มพุงกะทิของสิงห์ดำครับ สามยกผ่านไปนะครับทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดครับขอบพระคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนยาแคลคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศ โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโทรศัพท์ก็ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี และผลิตภัณฑ์ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศ
อืมไปอีกแล้วครับขึ้นไปที่บริเวณโกกหูอีกทีหนึ่งครับ โอ้สิงห์ดำครับไม่ทันระวังครับช่วงต้นครับแต่ยังดีครับ ยังกอดเอาไว้ได้ครับเดินต่อครับเตะซ้ายครับต่อยซ้ายเตะซ้ายสิงห์ดำ พยายามที่จะรวบครับ ดูครับโอ้โหจังหวะลงเอวลงล่างครับของทางด้านเพชรพนมครับป้องกันตัวเสร็จสับเลยครับ
ต้องเดินบ้างแล้วแหละครับ เกมของสิงห์ดำครับถอยไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าวงในโอ้โหวันนี้นี่ฮะข้อแข็งเหลือเกินครับเพชรพนม ดูครับแล้วก็โต้ด้วยเข่าครับ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับเพชรพนมวันนี้ อ่ะสิงห์ดำครับขยับเดินครับ แข้งซ้าย ขวาเบิ้ลไปสองครับ พยายามจะหาจังหวะฟันศอกครับสิงห์ดำแต่ว่าเพชรพนมไล่แขนได้หมดเลยครับอ่ะตีได้ครับเริ่มตีได้ครับมามา
ไปต่อครับสิงห์ดำครับทำได้ต้องต่อเนื่องครับลูกศิษย์ของยุทธสุราษฎร์เอาเตะซ้าย ล็อกเอาไว้ครับทางด้านของเพชรพนมครับ อืมเสียงเชียร์ครับ เสียงเชียร์ยังมีครับ เดินต่อครับ โดนแข้งซ้ายของเพชรพนม แข้งซ้ายคืนครับสิงห์ดำเพชรพนมโต้ด้วยซ้าย สิงห์ดำตัดล่างแล้วก็แม่ซ้ายสวยครับไปต่อครับ โดนหมัดซ้ายของเพชรพนมครับ
เอาครับตีซ้ายครับสิงห์ดำครับพยายามที่จะเร่งเอาคืนครับแต่ขึ้นคอไม่ได้ครับ อ่าขึ้นไม่ได้ก็ต้องตีไปก่อนครับใช้ลูกขยันครับเดินต่อครับเดินเข้าไปครับเตะซ้าย
อืม ลุยแหลกครับตอนนี้สิงห์ดำลุยแหลกครับเตะซ้ายไปครับซ้ายขึ้นมาครับ อ่ะยังไงต่ออ่ะต่อยลำตัวเตะซ้ายครับเอาแล้วครับแข้งนี้ได้ครับสิงห์ดำ แม่ตั้งรับเยอะก็ไม่ดีนะครับเพชรพนมครับ พยายามจะเร่งขึ้นมาครับสุดชีวิตแล้วครับตอนนี้สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ครับ
ปั่นป่วนนะครับ สิงห์ดำทำได้ดีครับมาแล้วครับแข้งซ้ายไม่เข้าครับ เพชรพนมขยับหมัดหนึ่งสองตีเข่าซ้ายเอาลูกนี้บิดโอ้ แม่ ทำได้สวยเลยครับดอกนี้ครับ น่าเกลียดน่าชังเหลือเกินครับไม่เป็นไรครับสิงห์ดำลุกขึ้นมาเดินลุยต่อครับเพชรพนมไม่แลกด้วยแล้วนะครับตอนนี้ครับวนวนขยับแทงเข่าขวาครับ เริ่มมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืมจังหวะของสิงห์ดำครับขาดขาดเกินเกินครับ แล้วมันดันไป พอดีพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินครับไม่เป็นไรครับยังมีเวลาเดินต่อสิงห์ดำ เดินเข้าไปเจอดักแทงครับของเพชรพนมครับโอ้แล้ว แทงปุ๊บแกกอดปั๊บเลยครับ
กำลังเร่งขึ้นมาทำได้ดีเลยนะครับสิงห์ดำครับ มาเจอลูกกระชากดอกนั้นนี่มันโอ้โหงามหยดย้อยเหลือเกินครับเพชรพนมแล้วก็ดักแทงครับ โอ้โหวันนี้นี่ ละเอียดยิบครับ เพชรพนมสอสละชีพ เอายังไม่ท้อครับสิงห์ดำยังมีเวลาครับอ่ะยกหน้าแล้วกันครับหมดยกที่สี่
เอาละครับกลับมาดูภาพช้าครับ จังหวะ เตะซ้ายครับของสิงห์ดำครับแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับของทางด้านเพชรพนมครับ พยายามได้ดีครับแต่ช็อตนี้ครับโอ้โหเนี่ยครับไปพลาดอยู่เชือกครับแล้วเจอเข่าเสยไปครับ เสียรางวัดพอสมควรครับ จังหวะเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยแข้งซ้ายนี่ครับตั้งแต่ต้นยกเลยครับ โอ้เตะซ้ายคืนได้เหมือนกันครับขึ้นบริเวณก้านคอครับแต่ชงอ่อนไปนิดนึงครับทางด้านสิงห์ดำ แล้วก็ช็อตสุดท้ายครับอีกมุมหนึ่งครับดูกันครับโอ้โหนี่ครับพอเหมาะพอเจาะเหลือเกิน
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนชมยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับขอบพระคุณไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร บริษัท ซี พี โฟตอนเซลจำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี โฟตอนคุณภาพระดับ First Class จาก ซี พี และบริษัทบุญสมควรถาวรจำกัดรับเหมาก่อสร้างทั่วประเทศสนใจติดต่อคุณบุญสมขันมันโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก
มาดูกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายครับ จุดพลิกผันครับ ปาฏิหาริย์จะมีหรือเปล่าครับคู่นี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับย้ำอีกทีครับ หนึ่งร้อยแปดปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยราชดำเนิน รวบมาแล้วเด้งตีครับเอาครับสิงห์ดำครับอืม
อ่ะยังพอมีเวลาให้สิงห์ดำครับยกนี้ลุยแหลกครับ หมัดกับศอกครับต้องเน้นเลยครับยกนี้พยายามเตะซ้ายต่อยหมัดต่อยหมัดครับ กอดเอาไว้ครับ เพชรพนม โอ้วันนี้นี่ แกเหนียวหนึบเลยครับข้อแขนกำลังแขนดีมากครับ นะหาจังหวะต่อยครับสิงห์ดำตอนเข้ามุมครับตอนเข้าไป ยังต่อยไม่โดนครับ
อืม เอาละครับเกรงหมัดซ้ายแน่นแหละครับสิงห์ดำครับบันทึกสุดท้ายของเขาครับ เพชรพนมถีบเอาไว้ครับไม่แลกซึ่งหน้าครับหมัดหนึ่งสองของสิงห์ดำแต่ว่าเพชรพนมพยายามกอดครับเอางัดศอกขวาครับแม่พยายามทุกวิถีทางแหละครับ
อืมความพยายามเนี่ยเต็มเปี่ยมครับแต่ตอนนี้นี่ขอจังๆครับขอจุดโฟกัสสักทีเดียวครับ สิงห์ดำ ขยับครับ โอ้ดูครับชักจะ ต้องบอกว่าไม่เป็นเป้านิ่งจริงๆครับแล้วมีจังหวะแข้งซ้ายโต้ขึ้นมาด้วยครับวนออกครับพลิ้วครับ
ไม่มีลูกตกใจให้เห็นเลยครับวันนี้ แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะยุบจะแผ่วเลยนะครับเพชรพนมครับ วันนี้มาดีเหลือเกินครับต้องชื่นชมครับ แล้วก็ต้องชื่นชมสิงห์ดำยุด้วยครับที่พยายามสู้ครับ พยายามสู้สุดฤทธิ์ครับตอนนี้ ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังมันก็ยังมีความหวังครับ อ่ะช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับยกที่ห้า
อืมต้องชื่นชมครับ หัวจิตหัวใจสู้แบบนี้นี่ นึกถึงหนุ่ยไดโนเลยครับคนสู้ชีวิตครับ
ครับผม สู้เรื่องอะไรฮะ
สู้ทุกเรื่องฮะ
<laughs>
สู้กับตัวเองด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะก็ต้องสู้ครับเกิดเป็นมนุษย์ต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ ลุยไป ยังไม่หมดยกครับสิงห์ดำ แม่แต่ว่า ไม่ไม่โดนจุดโฟกัสเลยครับเพชรพนมแก บล็อกไว้แน่นเลยครับ ไม่ประมาทครับสวมหมวกกันน็อกแบบหลายชั้นเลยครับ
ก็เข้าสู่ช่วงปลายยกแล้วนะครับ ย้ำอีกทีครับวันนี้เรามีกิจกรรมแจกเสื้อด้วยนะครับสำหรับใครที่ ดูอยู่หน้าจออมรินทร์ครับอย่าลืมครับถ่ายรูปครับแล้วก็ส่งเข้ามาได้ครับส่งได้ถึงวันพรุ่งนี้ครับตอนเที่ยงเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับเสื้อแจ็คเก็ตสวยๆครับ สิบรางวัลด้วยกันวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับ
อืม แม่เดี๋ยวดูครับทันไม่ทันครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ไม่ทันครับอ่ะ เดี๋ยวรอ การประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยจะมีการชิงแชมป์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีราชดำเนินครับ จะมีการประกาศคะแนนบนเวทีครับ อ่ะไปดูไฮไลท์ครับ ยกที่ผ่านมาครับ พยายามเดินต่อยครับสิงห์ดำ แต่เพชรทางด้านเพชรพนมก็มีโต้ตลอดครับ แล้วก็ ระบบป้องกันตัวนี่เนียบเลยครับวันนี้ นี่ครับจังหวะแลก แข้งแลกหมัดกันครับ นี่ฮะคนหนึ่งต่อยล่างคนหนึ่งต่อยบนครับ เตะซ้ายเต็งแข้งครับจังหวะนี้
จุดหนึ่งที่ทำเป็นให้เป็นจุดเปลี่ยนเกมก็คือจังหวะเตะซ้ายครับนี่ครับ ช็อตนี้ครับ มีเป๋ครับมีซุดเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็พยายามที่จะเร่งเอาคืนครับสิงห์ดำครับ แต่ก็พลาดเด็กครับเตะหลุดเตะแล้วทำให้จังหวะเนี่ยรวนไปเลยครับแล้วต้นยกครับดูครับเกี่ยวแล้วก็ คืนอีกทีครับขึ้นไปที่ก้านคอครับ พยายามเตะคืนเหมือนกันครับแต่แต่ชงอ่อนไปนิดนึงครับของทางด้านสิงห์ดำครับ เกี่ยวแล้วก็สับศอกครับ ช็อตนี้อีกช็อตหนึ่งครับโอ้โห timing ทุกอย่างมันเข้าล็อกทางด้านเพชรพนมหมดครับช็อตสุดท้ายครับต่อยซ้ายครับ เอาครับเดี๋ยวไปติดตามการประกาศคะแนนบนเวทีกับพี่ป๋องครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคู่ชิงแชมป์ว่างของสนามมวยเวทีราชดำเนินรุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับคะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางให้แดงสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลให้แดงสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน และกรรมการจิรศิลป์ศิระรัศกุลให้แดงสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนครับ แชมป์คนใหม่ของสนามมวยเวทีราชดำเนินเพชรพนม ส.สละชีพ เพื่อเป็นเกียรติประวัติกับนักมวยนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณเฉลิมประหยัดทรัพย์กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการจัดอันดับนักมวยของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับกรุณาคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเรียนเชิญครับ ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับแชมป์คนใหม่ครับเพชรพนม ส.สละชีพแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ด้วยครับ นี่คือแชมเปี้ยนรุ่นไลท์ฟลายเวทคนใหม่นะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับต่อจากเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามครับ คุณผู้ชมครับเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงต่อไปนะครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเพชรพนทางด้านของเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับวันวินลูกเจ้าพ่อโรงต้มใครจะเป็นแชมป์หรือจะแชมป์จะอยู่ที่เดิมเดี๋ยวกลับมา